อ่า ช่วงนี้มีคนมาเล่นมั้ยพี่
ช่วงนี้ก็
เยอะป่ะ
น้อยครับเริ่มน้อยแล้วครับ
อ๋อเหรอ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าบางเบิด Bang Saphan Surf Club นี่ จะมีฤดูไหน
ช่วง low season นะเขาเรียกว่าเป็น low season ของที่นี่ครับ ก็จะตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาครับเดือน11จนถึงปลายปลายเมษาครับเดือนสี่
เป็นช่วงหนาวเหรอ
ใช่ครับหน้าหนาว summer
ปลายเมษา
ใช่ครับมันหน้าหนาวช่วงพฤศจิกาใช่ไหมแล้วก็มาต้นต้น summer ครับ ถึงต้นเมษา
ส่วนใหญ่พี่ก็ standby อยู่ที่นี่ตลอดถ้าใคร
ใช่ครับ standby ที่นี่ตลอดเลยครับ สองหน้าเลย
ของหน้าเลย ก็มี basic มีสอนมีเรียนป่ะพี่
ใช่ครับก็มีเป็นคอร์ส beginner สอนครับมีคอร์สทั้งเป็นทั้ง beginner แล้วก็ intermediate
อ่า โอเคมีเรื่อง
ใช่
ส่วนใหญ่ก็มีนักท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นเฉพาะกลุ่ม surf club ตอนนี้เป็นกลุ่ม surf ป่ะพี่มีแบบ
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม surf ครับเพราะว่าด้วยที่เนี่ยครับเดินทางไกลเนาะแล้วก็
อ่า
จะbeginner จะน้อยหน่อยจะเป็น surfer ซะส่วนใหญ่
อ่าไม่ไกลมากหรอกจากกรุงเทพประมาณ6 ชั่วโมงอะ
<laughs> หกชั่วโมง
แต่ว่าถ้า บ้านใครอยู่โซนแบบทางใต้หน่อยก็3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงหัวหินมาก็ได้3 ชั่วโมงโอเคไม่ไกล
ครับ 3 ชั่วโมงก็ไม่ไกลนะจริงถ้ามาแล้วคุ้มอะ
ครับ
<laughs> ไม่ไกล
อืมหรือใครจะมาต่อแบบทริปถ้าสมมุติแบบมีคนแบบเขา เล่นหัวหินสามชั่วเออแล้วก็ขับต่อมาอีก3 ชั่วโมงมาทริปต่อที่นี่ที่นี่ชิลอะที่นี่ชิลนะ
ครับชิลใช่ครับ
เออ
สงบดีครับที่นี่
ที่นี่ชิลดีนะสงบ ค่าเช่าบอร์ดก็ปกติ
ใช่ครับปกติ
ชั่วโมงละ200
ใช่ครับชั่วโมงแรก
สองชั่วโมงเท่าไหร่พี่
200ครับชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละ100
อ๋อ แล้วค่าเรียนอ่ะพี่
ค่าเรียนเป็นคอร์ส beginner ครับ1,200 บาทครับผม
อ่า
2 ชั่วโมง
1,200 บาทสองชั่วโมงต้องเริ่มต้นสองชั่วโมงหนึ่งพันสองร้อยบาทคือมาถึงก็คือมาติดต่อพี่หรือว่าน้องน้องๆได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ walk in ได้เลยครับหรือไม่ก็ทักมาทางเพจก่อนก็ได้ครับ
อ่าโอเคมาเช็คขึ้นก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แต่ beginner ก็ได้เรื่อยๆแหละ
ใช่ครับ
<laughs> ขึ้นเริ่มสวย
beginner ช่วงนี้เป็นช่วงของช่วงปลายปลาย season แล้วครับก็จะเป็นลมใต้ซะส่วนใหญ่ ก็จริงๆแล้วเล่นได้ทุกวันครับถ้า
ปลาย season
beginner ครับเล่นได้ทุกวันเลย
โอเคปลาย season จนถึงเมษาพี่
ใช่ครับ
เริ่มจากพฤศจิกา
เมื่อปีที่แล้วผมเล่นได้จนถึง1 พฤษภาเลย1-2 พฤษภาเลยครับแต่ว่าช่วงนั้นก็ไม่มีคนมาแล้วก็คือจะเป็นแต่
ครับ
local ที่ได้เล่น
ทำไมที่นี่ถึงชื่อบางสะพานอ่ะพี่มันอยู่บางเบิดเนี่ยเหรอ
ใช่ครับที่แรกเลยที่ผม ตั้งบางสะพานเพราะว่าหนึ่งครับบางสะพานมันกว้างกว่า แล้วก็หนึ่งก็คือ ด้วยความที่ว่ามันมี ข่าวออกมาหลายหลายอย่างหนึ่งก็คือเรื่องน้ำท่วมครับเมื่อก่อนบางสะพานน้ำท่วมบ่อยก็จะออกข่าวบ่อยๆสองคือพี่ตูนมาวิ่ง
อ่า
อ่า อันนี้ก็เลยอยากใช้ชื่อบางสะพานครับเพราะว่ามันกว้างกว่าจริงๆแล้วโดยรวมอะครับตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ทับสแกบ้านกูดบางสะพานบางสะพานน้อย ตรงนี้เป็นบางเบิดก็สามารถเล่นได้เกือบเกือบทุกหาดเลย
ก็มีหลาย spot นะพี่นะ
ใช่ครับหลาย spot เลย
สำหรับแบบพวก surfer อยู่แล้วเนี่ยพี่ถ้าสมมติตรงนี้มันไม่สวยพี่พาไปเล่นตรงอื่นได้ด้วย
ใช่ครับก็แล้วแต่ลักษณะของลมกับคลื่นครับผมก็เราจะพาไปหลบลมอะไรเงี้ย
ใช่ไหมครับ เอาโอเค แล้วพี่ก็ขายบาร์อาหารเครื่องดื่มด้วย
ใช่ครับกลางวันก็มีกาแฟครับแล้วก็มีขนมปัง แล้วก็คืนจะเป็นเครื่องดื่มครับค็อกเทล
อ่า เปิดถึงกี่โมงพี่กลางคืน
กลางคืนก็ไหลเลย <laughs> เรื่อยๆ
เออยาว
ได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าครับ
ๆส่วนใหญ่ถ้าเขามาเล่นกันเขามาพักที่นี่กันเลยป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับที่นี่สะดวกที่สุดแล้วครับผม ก็พักที่นี่ก็เดินใช่ครับบางเบิดรีสอร์ทเดินออกมา
บางเบิดรีสอร์ท
ก็ลงน้ำได้เลยครับหรือว่าถ้าเกิด ฝั่งนี้เล่นไม่ได้ไปฝั่งนู้นก็มีบริการรถรับส่งขนบอร์ดให้ครับ
โอ้ จัง โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ลมทะเลสายลมแสงแดด คงจะไม่ได้ต่างกับความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราไปเยือนที่นี่แล้วรู้สึกชิล รู้สึกสบายรู้สึกได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ คงไม่มีใครที่ไปแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะแบบ รีบกลับ ตัวผมเองนี่ได้ไปแล้วรู้สึกไม่อยากกลับเลยครับที่นี่นี่ชิลมากบรรยากาศดีธรรมชาติยังสวยงาม ยิ่งสาย Surf แล้วด้วยนะ เวลาได้เล่น Surf ในหาดตรงนี้นะครับ รู้สึกคุ้มค่ากับการได้มา ถึงแม้ว่าถ้าสมมติใครไม่เล่น Surf เนี่ยร้านอาหารแถวนั้นก็คืออร่อยมาก ยังไงลองไปดูกันนะครับ